วันนี้ผมนั่งเล่นเกมเพลินๆครับ กินอาหารเป็นหมูอ้วนตูตะไปแล้วนะครับ ผมจะเข้าร่วมแข่ง กับใครก็ไม่รู้นะโอ้ my god เอียงบอฮู กับ 17K ซึ่งเราไปเป็นแสนแล้วครับ ผมจะเป็นเดอะแฟตโชว์ทุกคนเดอะแฟต แซงหน้าสู้คนแรกหน่อยไหมโอ้โห ดูตัวเราเส้นขอบบนนะเดอะแฟตเข้าอันดับหนึ่งแต่คนอื่นยังเข้าไปถึงเส้นชัยเลย ไปไง The Flash The Fat ไม่พอ The Fat อีกต่างหากอ้วนตุตะเลยเป็นหมูเลย สามารถเลื่อนขั้นได้ด้วยนะ มันจะลุกขึ้น อ๋อ ต้องถึง1 ล้านว่ะ ถึงจะอัปเกรดได้ มันก็จะได้ค่าตรงเนี้ยเพิ่ม ตอนแรกผมกินอาหารมากสุดพิซซ่าใช่ป่ะ ได้แค่90 ตอนนี้ผมอัพเป็นหนึ่งขั้นผมได้270เฮ้ยเขาจะแข่งอีกรอบแล้ว แข่งด้วย อันนี้ยากสุดจะได้125เหรียญทอง ถ้า1,000จะได้ทำการปลดล็อกแมป ไปยังด่านต่อไป ผมจะเป็นเดอะแฟตมาเดอะแฟตแมน <laughs> ไม่มีใครตามทัน ได้ถ้วย125โคตรเยอะ แป๊บเดียวก็จะ1,000ถ้วยแล้วอะ สามารถเอาถ้วยแลกกับสัตว์เลี้ยงได้นะครับ แลกเป็นสัตว์เลี้ยงมี ห้าถ้วยกับ50ถ้วย จะแลกสัตว์เลี้ยงได้ ใช่ แข่งรู้ไม่ได้ดิ กินไปเรื่อยๆ มาเดอะแฟตมาแล้วงอน สปีดเร็วกว่านรกว้าว <laughs> โคตรสุดอะ แป๊บ เฮ้ย มีคนแข่งเขาด้วย ไม่เอาปิดไป สามสองหนึ่ง น่าจะสนุกรอบนี้ หลายคนด้วย โอ้ใครจะมาแซงพี่เออใครจะมาแซงอ๋อมีคนตีตูดมาละตีตูดมาตีตูดมาสโกแล้วสโกแล้วไงมาดิแหมแพ้ดิเราอะ แต่ว่าตั้ง4 ล้านเลยอะคนนั้นอะ ใช่เหรอ ใช่สี่ล้าน4.6 ล้านเนี่ย ของเราแค่หลักแสนเองสู้ไม่ได้จริงดิถามจริง มาเลยครับ กินพิซซ่า กินอัด อัดโชว์เลยเขา4.7แล้วเขาสู้ไม่ได้เขากินแข่งเราของเราแค่หลักแสนเว้ย ก็มาดิวะเก่งเหรอสี่ล้านแล้วไง เฮ้ยคนเข้าร่วมเยอะเว้ยอ้าว มาเด้ได้ยัง สี่สามสองหนึ่ง ไปเลยดีกว่า เร่งเครื่องคอย เฮ้ยมีคนแซงคนแซงอ้าว เฮ้ยเหี้ยแพ้แพ้เซียววิ what บายไม่เจงฉันแพ้บาย เฮ้ยของกินของกินสามารถวิ่งเก็บของกินได้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมกดแล้วเนี่ย บายเราเดินไปคลิกไปมันก็เป็นเงี้ย เข้าด้วยเข้าด้วย โอ้จุดสามพันจะมาสู้ได้ไง จะขึ้น200,000ละใกล้ละ ทันไหมทันไหมไม่ทันไม่เป็นไร จ้ว น อ้วนตุตะ <laughs> น่ารักดีอะกลมๆไซส์เอสดี เดี๋ยว1,000แล้วผมจะปลดล็อก map ใหม่ละ200,000ได้ไหมสองแสนขอสองแสนหน่อย200,000แล้วมา จ้าวในตรงนั้นก็เร็วซะเหลือเกินที่หนึ่งอะ ไอตัวยากสุดไอผู้เล่นเกมใหญ่อะน่ะ เร็วเหลือเกิน สามารถไปด่านต่อไปได้แล้วโอเคไปด่านต่อไปกันเถอะ ต้องเป็นล้านเนี่ยเขาจะเล่นอัพระดับได้ อ้าวตัวนี้ตั้งนั่งไม่ได้เหรอบายนั่งซ้อนแม่งเลย โหมันกินทีละ900เรากินทีละแค่นี้เองเหรอ เออด่านต่อไปด่านต่อไป teleport มีทั้งหมดสามด่านเหรอมั้ง ปลดล็อกสวนสาธารณะ อ้าวก็ที่เดิมนี่หว่า ไหนบอกว่าพันถ้วยไปได้ไง ฮะ โอเคปลดล็อกแล้ว ใช้50เพชรเรามีเพชรห้ากี่อันก็ไม่รู้ โอเคเราได้มาที่ใหม่แล้วแสดง มีของ มีออร่าด้วยว่ะ มีให้รับก็รับ ผมได้กาชาหายากกับตัวตำนานมาเนี่ย มาถึงได้เก่งเวอร์วังอลังการขนาดนี้ ถ้าไม่ได้ตัวระดับตำนานมานะน่าจะเกี่ยว โอ้ 75,000เลยเหรอ ช่วงโอ้ยใช่ไหมโอ้ยวิ่งหนักตูด วิ่งไม่ทันไม่ ขอแซงไอ้เสื้อส้มก็ยังดีขอแซงเสื้อส้มหน่อยขอแซงเสื้อส้มหน่อยเสื้อส้มเสื้อส้มเสื้อส้มขอแซงไว้แซงไว้แซงไว้แซงแซงไว้แซงแล้วเว้ยวู้ วิลเลียนนะฮะวิลเลียน งอนถึงจะอ้วนแต่พี่ก็วิ่งนะครับงอน งอน ลองที่โลไว้เด้ ทะเล มีการเบรกช่วงท้ายด้วย รู้สึกว่าเหมือนเมาส์จะพัง <laughs> รู้สึกเหมือนเมาส์จะพัง บาย กินที300ไปเลยครับ อืม 250,000ถึงจะนั่งโต๊ะนี้ได้ 250,000ถ้วน โอเค 250,000ถ้วนนั่งโต๊ะนี้กินแบบเบิ่มเบิ่มมันจะมีบวกซอสโบนัส87แต้ม มันก็จะได้มากกว่า347แต้ม ไอเทมอะไรอะ น้ำยาใช้ยาแล้วเพิ่มเลยวะ เฮ้ย ได้กินได้เพิ่มเป็น400กว่า โคตรสุด โอ้ถ้าชนะเสื้อส้มได้600อะผมก็ว่าทำไมได้เยอะจัง มาเสื้อส้มพี่จะแข่งกับเจ้าพี่จะเอาถ้วย ไม่ออกเช้าครับอีกแล้วบาย คลิกอัตโนมัติปรากฏไอ้ปฏิบัตินะครับก็คือเราจะต้องเสียตังค์ซื้อ Robux ไม่สิเสีย Robux ซื้อมันเออ เสื้อส้มจงมา600แต้มของข้าเงาไปแล้ว วู้ นักสำรวจไขมันโอ้ยไม่น่าจะทันนักสำรวจไขมันแซงกันนะแซงหน้าเขาหน่อยแซงหน้าหน่อยโอ้ยนิ้วนิ้วจะเป็นง่อยแล้วโอ้ย <laughs> โอ้ยไม่ทันว่ะ เมาส์เหมือนเมาส์จะพังให้ตายสิ เฮ้ยได้800เลยเหรอ อยู่ดีขึ้น800เฉยเลยวะงงเลย ไหนดูซิว่าสัตว์ตัวกี่บาทเนี่ย โอ้2,000กว่า แต้มไม่ถึงอะเด้ ไข่ยอดน้ำแข็ง น่าสักรอบสองรอบหรือมั้งอย่าได้ เมื่อยนิ้วอะ <laughs> คลิกเลย จะแข่งเสื้อส้มเอา600แต้มก็ยังดี ไม่ ฉันปวดนิ้วแล้ว ซอยซอยยิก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 อ๋อ นักรถมันจะแซงได้ไหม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 ไม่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 โอ้ยนิ้ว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 ปวดนิ้วโว้ย เชียร์แซงได้วู้ ปวดนิ้ว ปวดนิ้ว โคตรปวดนิ้วเลย ปลดล็อกไอติม เยี่ยมเลย กินแบบเพิ่มบุบบับบุบบับบุบบับ เฮ้ยได้4,000กว่าเลยเหรอแซงตัวนั้นตัวนั้นได้เท่าไหร่อะ3,000เลยเหรอโห ปลดล็อกเลยครับ ขอตัวหายากหน่อยได้ไหม ไอ้เชี่ยตัวธรรมดา what โอ้ยตัวกระจอกไม่ฉันเสียตังค์ไปตั้งเยอะไม่ ให้ตายสิโอ้ยแม่งเอ้ยถ้วยตั้งสามไอ้ยตั้ง2,500ดูดิ เดี๋ยวนะตัวธรรมดาเหรอ ตัวธรรมดาไหนได้เยอะจังวะ ตัวธรรมดาแบบได้ค่าบวกอาหารเยอะเยอะอะเยอะเยอะกว่าหน่อยอะแต่ก็ยังดีอะ ไม่ฉันจะกลับไปแข่งกับชาวบ้าน กลับไปแข่งกับคนธรรมดา <laughs> อะคนธรรมดาหายไปไหนหมดอะ เลิกแล้วเหรอ แข่งเปล่าอีหนูหืม ไอ้กินแบบเพิ่มซอสเลย มันจะอร่อยนะอร่อยอะ delicious นะ จากบวกเท่าไหร่50หรือ80ได้191ละ อ๋อ มา ปึดปัดปึดปาดปึดปาด เก็บ ไหนขอสุ่มกาชาแบบเบิ่มเบิ่ม50ถ้วย โอ้ย ขี้ขี้ ตำนานไปเด้ โอ้โห ยังไม่ปลดล็อกอันนี้เลยอะ ไอตัวแบบขั้นสุดท้ายอะ ผมว่าน่าจะได้เยอะ ตำนานอีกแหละ ไม่ ฉันเอาเนิน โอ้ย ตำนานหาง่ายเกินไปเปล่า ตำนานจริงปะเนี่ย จิ้งจอก มีแล้วไม่ใช่เหรอ เนี่ย ไอตัวนี้สองตัวยังไม่ได้เลย ตัวแรกกับตัวอะไรก็ไม่รู้อะ โอ้โห แมวธรรมดา โอ้ แมวธรรมดาไม่เอา มาอีกแล้ว โอ้โห แมวรัวเลยเว้ยเฮ้ย ได้ไข่อีเตอร์อะไรก็ไม่รู้ มา อัตโนมัติให้มันเปิดให้อัตโนมัติเลย โอ้โห หมีตำนานออกบ่อยเกินไปเปล่า เอาเข้าไป เขาออกแบบซ้ำๆอะ โอ้โห อะไรวะ เต็มกระเป๋าแล้วมั้งเนี่ย เกลือวันนี้มีอีกไหม พอเถอะ หาได้โคตรยากเลยสองตัวนี้ มีโฆษณาให้ดูด้วย รวมได้ไหม รวมร่าง เออ สัตว์เลี้ยงร่างสีทองน่ะ อ๋อ ใช้เพชรเหรอ รวม ได้ไหม คืออะไรอะ อ๋อ มันก็สำเร็จอยู่แล้วล่ะ แม่งขึ้นสีเขียว ไหนดูดิมันจะเก่งแค่ไหน ได้260ร่างทองมาเดถ้าเราเอาจิ้งจอกอะ200โหได้อยู่แล้วล่ะ มาเขียวอือขนาดนี้ ถ้าเราไม่ได้ครบทุกตัวมันน่าจะไอ้นั่นนะ ตอนนี้เรามี10อัญมณีใช่ปะ ขออัญมณีได้ไหม ได้ยาโชคลาภสำหรับสัตว์เลี้ยง กินไป ไหนดูดิ สัตว์เลี้ยง400เอาว่ะ แล้วก็มันจะเพิ่มใช่ไหม ค่าอาหารการกิน เป็นหมูอ้วนตูตะไปแล้ว มาไหนลองแข่งดูสักรอบดิ จะกดช้าๆแล้วกัน โอ้โห นี่กดช้าๆแบบทีกระจึกทีกระจึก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 โอ้โห เร็วเป็นแบบ โอ้โห โคตรเดอะแฟตพ่อเดอะแฟตแล้วเนี่ย วู้ ฮ่า การเลื่อนระดับเป็นไปได้ยากมากกว่าจะถึงแบบ กว่าจะกดได้ถึงล้าน โอ้โห ช็อกตายพอดี การเพิ่มชัยชนะ รายได้เพิ่มอัญมณี โชคสัตว์เลี้ยงระยะแม่เหล็ก ฮะ ตกลงเรามีกี่อันวะเนี่ย แล้วเราต้องดูตรงไหนเนี่ย อัญมณีของข้าดูตรงไหน น่าจะหมดแล้วล่ะ อ๋อ 21 อัน หมดแล้ว ไข่อีเวนต์ เอามาทำอะไร เปิดไข่ได้ เปิดได้อะไรอ่ะ เฮ้ย กระต่ายดิสโก้อ่ะ โคตรเฟี้ยวเลย แล้วไงทำอะไรได้ ไหนดูดิกระต่ายดิสโก้เก่งแค่ไหน โอ้ 800 ไม่กอด โอ้โห กินที่เป็นพันห้าพันนะครับ เมื่อกี้เห็น 5.2 พันไหม เฮ้ย ได้ 2.1 พันว่ะ โอ้โห ขึ้นล้านแบบ easy เลยเดี๋ยว นี้เราก็ revolution ตัวเองได้เดี๋ยวเลื่อนขั้น อาหารการกินแบบ revolution revolution ปวดนิ้วแล้ว โอเค ผม teleport ไปอีก map แล้วกัน มีคนเล่นอยู่ไหม ตกลงทั้งเกมมีเล่นอยู่3คน my god มาเจอกันหน่อย ไอ้ฉลาม ช้าเหมือนเดิม บ้าเอ้ย มากดทียิบแล้วเว้ย ว้าว ขอแซงหน้าหน่อย ขอแซงหน้าหน่อยนะ สมรอยไขมันแล้ว สมรอยไขมัน ขอแซงได้ไหม แซงได้ไหม แซงได้ไหม แซงมีขึ้นโลกได้ไหม แซงมีขึ้นโลกได้ไหม โอ้ มีขึ้นโลกไม่ทันแล้ว ตามหลัง โตตามโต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  โอเค ก็สำหรับเกมนี้เอาไว้แค่นี้แล้วครับ แล้วพบในเกมหน้าก็ บ๊ายบายแล้ว ไม่น่าถึงร้านแล้วนะอีกไกล ใช่ บ๊ายบาย